สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ เหมือนเดิมเลยจ้ะช่วงเนี้ยช่วงสาวได้สาวเอาจะมีผักอะไรก็ไปเก็บจ้ะมาหาหน่อไม้ฝรั่งเหมือนเดิมมาจ้ะหน่อไม้ฝรั่งป่าที่เยอรมันนะจ้ะป่าหมู่บ้านในหมู่บ้านนะจ้ะก็ได้กินพอสมควรอยู่จ้ะเนี่ยจ้ะ พอได้ผัดมื้อหนึ่งจ้ะ กับผักขมอีกกำหนึ่งจ้ะผักขม นี่จ้ะผักขมเดี๋ยวเอาไปผัดจิ้มน้ำพริก ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอ ขอขอบคุณมากจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ้ะยังไงก็เก็บผักช่วงนี้ฝนตกชุกจ้ะเก็บอยากกินเห็ดเข้าป่าเห็ดอยากกินผักเข้าป่าหาผักจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยด้วยกันก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะจ๊ะ รักคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า